พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไหมครับ ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าว จุดยืนของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับการควบรวมกิจการของ True กับ DTAC นะครับจุดยืนของพรรคก้าวไกลก็คือการเรียกร้องไปยังบอร์ดของกสทช.ที่มีอำนาจนะครับในการทำหน้าที่ในการยับยั้งนะครับยับยั้งการควบรวมกิจการของ True และ DTAC ครับ ในภาพรวมนะครับการควบรวมกิจการของ True DTAC เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นรายใหญ่ของประเทศไทยจาก3รายเหลืออยู่2รายนะครับเมื่อควบรวมกิจการก็จะมีส่วนแบ่งของตลาดเกิน 50% นะครับถือว่าเป็นการผูกขาดในการควบรวมกิจการของ อุตสาหกรรมแน่นอนนะครับเหตุผลที่ผมอยากจะยกมาใช้แน่นอนครับมีการคำนวณนะครับว่าหลังการควบรวมกิจการจะมีผลกระทบต่อผู้บริโภคยังไงบ้างมีผลกระทบกับการ กับนวัตกรรมนะครับในประเทศไทยยังไงบ้างแต่เหตุผลที่ผมอยากจะใช้ ในการยก การพูดถึงจุดยืนครั้งนี้ก็คือการศึกษาและวิเคราะห์ของอนุกรรมการของกสทช.เองทั้ง4ชุดนะครับบอร์ดของกสทช.เนี่ยตั้งอนุกรรมการขึ้นมาทั้งหมด4ชุดนะครับมีอนุกรรมการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคและสิทธิพลเมือง มีความเห็นว่ากสทช.ไม่ควรอนุญาตให้มีการควบรวม True และ DTAC เพราะจะทำให้เกิดการผูกขาดนะครับอันนี้เป็นอนุที่1นะครับอนุที่2ของกสทช.เองก็คืออนุกรรมการด้านเศรษฐศาสตร์มีความเห็นว่าการผูกขาดของกสทช.ไม่ควรอนุญาตให้เกิดการควบรวม อนุที่3เป็นอนุที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ก็บอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีสามารถทำได้โดยไม่มีความจำเป็นในการควบรวมกิจการ อนุที่4เป็นอนุของกฎหมายครับที่พูดถึงว่า กสทช.เนี่ยวินิจฉัยแล้วว่ากสทช.มีอำนาจเต็มที่ที่จะยับยั้งในการควบรวม กิจการครั้งนี้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับผู้บริโภคที่ฟังอยู่ทางบ้านก็อาจจะได้ยินความเห็นจากหลายๆฝ่ายทั้งฝ่ายวิชาการก็ดีฝ่ายภาคประชาสังคมก็ดีเท่าที่ผมได้ตรวจสอบดูเนี่ยมีโอกาสนะครับหลังจากการควบรวมเนี่ยที่จะทำให้ค่ามือถือของเราเนี่ยแพงขึ้นมาที่ประมาณ 12-40% นะครับมีหลายสถานการณ์ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่โดยภาพรวมแล้วที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในความเห็นของพวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยมีโอกาสที่ บิลค่าโทรศัพท์จะสูงขึ้น 12-40% นะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่1ปัจจัยที่2ที่มากกว่านั้นก็คือการนอกจากจะเป็นการผูกขาดเรื่องของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมด้วยเนี่ยยังเป็นเรื่องการผูกขาดของข้อมูลอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการรับชมข้อมูลในการซื้อข้อมูลในการจ่ายบิลทั้งหมดนี้ก็จะไปอยู่กับ การควบรวมของบริษัทใหม่เทลโคที่จะเกิดขึ้นนี้ ซึ่งสำคัญกว่าเรื่องของผู้บริโภคก็คือโอกาสในการสร้าง เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ เรื่องของการพัฒนาซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะพัฒนาให้มีประสิทธิภาพก็ต้องมีการแข่งขัน เมื่อการแข่งขันน้อยลงการแรงจูงใจที่จะทำให้เกิดการพัฒนาการสร้างวัฒนกรรมทางดิจิทัลก็จะน้อยลงตามไปด้วย ด้วยเหตุผลดังนี้ครับ เราเหลือเวลาอีก 6 วันนะครับ วันที่ 10 สิงหาคมนี้ กสทช.จะลงมติตัวพรรคก้าวไกลนะครับ ผมแล้วก็คณะก้าวหน้านำโดยคุณธนาธรจะเดินทางไปพบกับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อหารือ แล้วก็นำเสนอข่าวข้อมูลเกี่ยวกับดีลการควบรวมของ True d t a c ให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบ และ ร่วมกันนะครับว่าทางคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลก็จะทำทุกวิถีทางในการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระของการแถลงข่าวในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ เรียนเชิญครับ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากครับ ครับ ครับในมุมมองของผมก็คิดว่าถ้าเราถามพี่น้องประชาชนก็คงอยากจะเห็นการทำงานนะครับ ที่จะทำให้สภาเดินหน้าไปได้ แล้วก็ผ่านกฎหมายตามวาระตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของพรรคก้าวไกลก็จะพยายามทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ อาจจะมี บางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้าง บางคนอาจจะมีปัญหาที่ติดในพื้นที่บ้าง แต่ก็จะพยายามกำชับนะครับให้พยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ค่ะท่านมองว่าบทหมายนี้มันจะทัน180 วันตามที่
ที่พี่น้องประชาชนอยากจะใช้ก็เพราะว่ามันมีกรอบกำหนดอยู่เนี่ยแหละครับที่ 180 วันนะครับ ตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมก็มีอยู่ จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าที่สำคัญก็คือการที่ให้ กฎหมายเนี่ยผ่านไปยังกกต.คณะกรรมการเลือกตั้งที่จะเป็นผู้ใช้กฎหมายนี้นะครับ ก็คงจะมีความเห็นจากทางกกต.มาอีกทีหนึ่งในเรื่องการบังคับใช้ด้วยครับ ในอีกมุมมอง ครับผม มีคำถามอื่นอีกไหมครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับ การควบรวมกิจการของ True กับ DTAC ก็ได้ครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับ